They, they, O, they, O, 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 they, O, they, O, they.
โอ้ พาพี่น้องมาดู พ่วงครับ หางพ่วงหรือว่าลูกตัวลูกครับ จอดอยู่3ลูกนะครับ ตัวแม่ก็จะดูอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูก6ล้อครับ ลูก10ล้อน่าจะจอดอยู่ด้านหน้าครับพี่น้อง โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีนัดครับ เดี๋ยวไปนัด พี่ท๊อปแท๊ปครับเดี๋ยวไปนัดพี่ท๊อปแท๊ปถ่ายเจ้าปีใหม่กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ชม ลูกพ่วงก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกพ่วงของ KJS นะครับของอู่ KJS ของ ห้วยเม็กครับ ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็สวยเหมือนกันครับพี่น้อง ดูอ่ะ จัดจ้านจริงๆ ดูช่วงล่างครับ ตัวนี้ แหนบใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นรถห้างครับพี่น้องไม่ใช่รถต่อครับ น่าจะต่อมาจากอู่แล้วครับ แต่ก็สวยครับพี่น้อง ดูภาพรวมครับ ดูภาพรวม อันนี้ก็ พาพี่น้องมาชมใน บริษัทโคโยฮะครับผมหรือว่าอีซูซุมหาสารคามครับ 3-4 คลิปแล้วแหละนะครับพาพี่น้องมาชม พี่น้องดู รถเยอะมาก ฝั่งนั้นก็มีเจ้า FXZ จอดอยู่ ซึ่งรีวิวให้พี่น้องได้ชมละ นะครับ ก็เพิ่ง รีวิวไป นะครับ มาดูครับมาดูหัวหน้าเขียวทำอะไรครับกับเจ้า10 ล้อ โอ้เยอะเหมือนกันครับรถเข้าซ่อม รถเข้าเช็คระยะครับ ตัวนี้เป็นหัวรากครับพี่น้องน่าจะ ระบบไฟครับเสียหาย น่าจะเป็นระบบไฟ ส่วนมากก็ราวๆเดียวกันแล้วครับพี่น้องเครื่อง นี่ครับ ดูด้านหน้าครับพี่น้องดูด้านหน้าลูกพ่วงครับ ก็จะมันเหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกันเพราะว่าต่อมาจากอู่ KJS ครับผมห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โอ้ พี่น้องมาดูลูกเจ้ายักษ์ใหญ่ครับ จอดอยู่ด้านหน้าเหมือนกันครับ โอ้ดูช่วงร่างครับ หนาตึก อันนี้ก็จะเป็นลูกเจ้า FXZ ครับ 360 ด้านหลัง นะครับ ตรงนั้นเลย โอเคครับพี่น้องครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์สายมันครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไว้เจอกันใหม่กับเจ้าปีใหม่ของดินด่วนแล้วก็ของเสียท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับพี่น้อง